ประมาณปีที่เจ็ดครับประมาณปีที่เจ็ดก็เขาก็เคยพูดอยู่ว่าเนี่ยเลขเจ็ดอาถรรพ์ อ่า จะเลิกกันตอนเจ็ดปีที่เขาก็พยายามเร่งเขาว่าให้ผมมาคุยกับทางบ้านให้เร่งว่าเมื่อไหร่จะมาคุยเมื่อไหร่จะมาขอทีอะไรอย่างเงี้ยอยากมีครอบครัวแล้วอยากอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดประมาณนี้ เขาจะเร่งมาตลอดกดดันมาตลอดพอมาถึงตอนช่วงที่ว่ามันมาช่วงเนี้ยที่ เศรษฐกิจตรงนี้มันก็ แย่มันหาไม่ทันอย่างเงี้ยคืนนั้นที่ว่าเขาบอกเขากินยาฆ่าตัวตายคือคืนนั้นเป็นคืนที่ว่าเขารู้ ว่าทางฝั่งผมอะไม่พร้อม เขาก็อารมณ์ชั่ววูบหรืออารมณ์ไหนไม่รู้นะครับคือเขากินยาแล้ว ไม่ กินยาแล้วเขาเข้าโรงพยาบาลผมรู้ผมก็ตามไปโรงพยาบาล
เผ็ดมันส์บันเทิง
เป็นเรื่องของเจ้าสาวคนหนึ่งที่ตอนนี้นะฮะเขาบอกว่าเครียดหนักมากหลังจากถูกเจ้าบ่าวเท
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกคุ้นๆกับตัวเองไหม
ไม่คุ้นเลย
อันนี้ไม่คล้ายเนาะ
ไม่คล้ายเลย
นะฮะญาติฝ่ายชายกดขำ ดีนะฉันจะบอกว่า
โอ้ ดูสิทำไมเป็นอย่างนั้นกันไปอ่ะ
โชคดีนะที่ฝ่ายชายเทเร็วถ้าเทช้า
นี่เร็วเหรอ
เธอถ้าเขาไปเทเทในงานแต่งอะโหดกว่านี้นะ นี่ยังเทแบบเก้าปีอะมันนานจริงเขาบอกว่าฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงคู่นี้นะฮะเป็นเรื่องฮือฮากันในโลกโซเชียลมากคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เจ้าสาวเนี่ยออกมาโพสต์แบบยาวมากนะฮะสุดช้ำเพราะว่าถูกเจ้าบ่าวเนี่ยยกเลิกงานแต่ง
อืม อ่าฮะ อืม
รูปพรีเวดดิ้งรูปอะไรก็ถ่ายกันไปหมดแล้วนะฮะแถมไม่ไม่พอแค่นั้นนะ
ใช่
ญาติฝ่ายชายมากดอีโมจิขำว่ะ
อันเนี้ยไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่ะเจ้าสาวนะฮะชื่อว่าน้องตูนนะฮะโพสต์ว่ากำลังเข้าประตูวิวาห์จู่ๆทุกอย่างก็พังทลายค่ะเจ้าบ่าวยกเลิกงานแต่งเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยหายตัวไปและติดต่อไม่ได้ทำให้ครอบครัวของเธอนะฮะอับอายกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ค่ะ
โอ้โหอันนี้สงสารนะบอกว่าอยากตายให้พ้น
ก็เขาก็คืออันเนี้ยเป็นฝ่ายเป็นเป็นที่ฝ่ายหญิงบอกว่าจู่ๆเนี่ยทุกอย่างมันก็พังทลายใช่ไหมเจ้าบ่าวก็หายตัวไปติดต่อไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งคบกันมาเนี่ยเก้าปี อันเนี้ยเป็นฝั่งผู้หญิง ทีนี้ล่าสุดเนี่ยฝั่งฝ่ายชายเขาก็บอกว่าอ้าวจริงๆอ่ะมันมีปัญหากันตั้งแต่เจ็ดปีแล้วเขาบอก
ตอนเจ็ดปีก็มีปัญหา
เขาบอกว่าพอเข้าปีที่เจ็ดเนี่ยก็ถูกเร่งรัดให้แต่งงาน แต่ครอบครัวเนี่ยขาดสภาพคล่องจึงขอเลื่อน และที่หายไปนั้นไปนอนที่ทะเล
ไปนอนทำไมคุณ
หวังว่าหวังให้คลื่นเนี่ยซัดให้จมน้ำ
ไม่จมหรอก
เออแต่สุดท้ายพี่สาวก็ตามหาจนเจอ
จะบอกว่าเวลาที่ฝ่ายชายอ่ะทำอะไรที่มันไม่เคลียร์เนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะ
อืม
อันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยว่าผู้ชายเนี่ยบางทีถ้าไม่ได้อยากแต่งไม่อยากได้ไม่อยากจะไปถึงจุดที่ว่าแต่งงานเนี่ย
อ่ะ อ่ะฮะ
ต้องบอกเขานะไม่งั้นผู้หญิงเขารอ
จริง
และในเคสนี้เนี่ยเขาก็รอ
คือแพทมองอย่างนี้นะ ถ้าบอกถูกเร่งรัดตั้งแต่เจ็ดปีแล้วไม่อยากแต่ง ก็พูดไปเลย
บอกเขาเลยเลิกเลยจบ
ไม่ใช่มาอะไรขอเลื่อนอด
อย่าดึงดัน
เอออันนี้มันไม่เอางี้ เดี๋ยวไปฟังทั้งคู่ดีกว่าว่าตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ
ประมาณปีที่เจ็ดครับประมาณปีที่เจ็ดก็เขาก็เคยพูดอยู่ว่าเนี่ยเลขเจ็ดอาถรรพ์ นะ จะเลิกกันตอนเจ็ดปีที่เขาก็พยายามเร่งเขาว่าให้ผมมาคุยกับทางบ้านให้เร่งว่าเมื่อไหร่จะมาคุยเมื่อไหร่จะมาขอทีอะไรอย่างเงี้ยอยากมีครอบครัวแล้วอยากอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดประมาณนี้ เขาจะเร่งมาตลอดกดดันมาตลอดพอมาถึงตอนช่วงที่ว่ามันมาช่วงเนี้ยที่เศรษฐกิจตรงนี้มันก็ แย่มันหาไม่ทันอย่างเงี้ยคืนนั้นที่ว่าเขาบอกเขากินยาฆ่าตัวตายคือคืนนั้นเป็นคืนที่ว่าเขารู้ ว่าทางฝั่งผมอะไม่พร้อม เขาก็อารมณ์ชั่ววูบอารมณ์ไหนไม่รู้นะครับคือเขากินยาแล้ว ไม่ กินยาแล้วเขาเข้าโรงพยาบาลผมรู้ผมก็ตามไปโรงพยาบาล
เขาจบหนูจบหนูก็ไม่เอาเขาแล้วเหมือนกันเพราะว่า ผู้ชายแบบนี้คงเป็นพ่อของลูกให้หนูไม่ได้ค่ะสื่อมวลชนทุกคนตีข่าวได้เลยแล้วให้จำหน้าหนูไว้หนูไม่มีทางกลับไปคืนดีกับผู้ชายเห็นแก่ตัวแบบนี้ที่หนีปัญหาแบบนี้แล้วให้หนูเจอกับปัญหาคนเดียวไม่มีทางค่ะหนู ถือซะว่าเก้าปีมันเป็นช่วงเวลาที่ดีแค่นั้นก็พอแล้ว
จบแค่นี้
จบแค่นี้พอกันแค่นี้เรา เลิกแล้วต่อกันแค่นี้อโหสิให้อภัยทุกอย่างแต่สิ่งที่คุณทำไว้คุณแมนคุณต้องออกมา
มาเคลียร์เรื่องเงินเรื่องอะไร
มาเคลียร์เรื่องเงินคืนให้แม่เรา
สรุป ผู้ชายไม่ได้รักผู้หญิงแล้ว
เป็น
ไม่ได้รักคนรักกันไม่ทำอย่างโอ้ยคนรักกันไม่ทำอย่างนี้แม้แต่ตอนนักข่าวสัมภาษณ์
ฟันเลยใช่ไหม อืม
ยังยกความผิดทั้งหมดให้ผู้หญิงได้นี่ถือว่านับถือใจคุณจริงๆ
เอาจริงๆตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าฝ่ายหญิงทำไมต้องออกมาโวยวายแต่ตอนนี้เราสงสารผู้หญิงมากเลยนะเราว่าผู้หญิงเป็นเป็นฝ่ายที่ต้องรอมาตั้งเจ็ดปีตอนแรกอ่ะ
อืม อืม
เจ็ดปีแรกอยากแต่งงานฝ่ายชายกับบ่ายเบียงพอมาเก้าปีอยากแต่งงานฝ่ายชายกลับมาเทแบบเนี้ย
ไม่แปลกนะคะคุณผู้ชายพระจะบอกอย่างนี้ไม่แปลกนะคะที่ผู้หญิงอยากจะแต่งงานกับใครสักคนเวลาเจ็ดปีสำหรับบางคนอาจจะช้าสำหรับบางคนอาจจะเร็ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คือมันไม่คนแล้วการที่จะขอแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิทธิ์ที่ผู้หญิงจะขอได้บางคนแบบคบกันมาปีสองปียังมีเลยที่แบบถ้าไม่ขอเราจะเลิกแล้วนะ
ใช่ อืมเข้าใจ
ถ้าผู้ชายคิดว่าเออเฮ้ย ไม่ได้ว่ะเรารักเขา ก็ขอแต่อย่างเงี้ยถ้ารู้สึกไม่ได้ตั้งแต่เจ็ดปีก็บอกเขาไปเลยไม่ใช่มาขอเลื่อนเวลามาถึงเก้าปีแล้วขอ
อืม แล้วประเด็นคือญาติผู้ชายไปกดขำใน
อืม
Facebook
ใช
ของโพ่สต์ผู้หญิงคือเราบอกก่อนเรื่องอีโมจิขำเนี่ยเป็นประเด็นฆ่าตายมาแล้วนะเมื่อก่อนน่ะนะฮะมากดขำทำไมอ่ะดังนั้นเนี่ยเราว่ามันเป็นการแสดงความรู้สึกที่ไม่น่ารักอ่ะ
อืม มันมีอะไรแล้วล่ะ ใช่
คือมือลั่นก็ไม่ว่านะแต่ไปออกให้หน่อย ไม่งั้นมันดูแบบเหมือนผู้หญิงคือเขาก็อายพอแล้วกับเก้าปีที่ไม่ได้แต่งงานอ่ะ
ใช่ คือตอนเนี้ยมันจะไปถึงศาลไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับทางฝ่ายชายเลยว่าจะไกล่เกลี่ยหรือเปล่า
อืม
ซึ่งถ้าฝ่ายชายจะมาไกล่เกลี่ยเรื่องก็คงไม่ถึงศาลแล้วยอดเงินที่ทางคุณแม่อยากได้เนี่ยก็แค่แสนเจ็ด
ไม่ได้เยอะเลย
เพื่อที่จะเอามาใช้หนี้คือคุณแม่เนี่ยเขาไปเล่นแชร์แล้วก็เอาเงินจากแชร์แล้วยืมยืมจากพี่สาวพี่ตาลเนี่ยมาอีกซึ่งคุณแม่เขาบอกตอนนี้มันมีกำหนดจ่าย
ค่ะ
ห้าพัน สองพัน เนี่ยมันมีวันมาแล้วแต่ยังหาจ่ายไม่ได้
อืม
ซึ่งอันเนี้ย
สารเนาะ
สาเหตุคือการการที่เป็นหนี้แสนเจ็ดก็เกิดจากงานที่จะทำให้ลูกสาวนี่แหละส่วนเจ้าสาวเนี่ยเขาบอกว่าน้อยใจพยายามคิดสั้นหวังจะตายลูกมา
อย่าไปตายผู้ชายแบบนี้อย่าไปตายกับเขา
เจ้าสาวเนี่ย เจ้าสาวหน้าตาดีด้วยนะพี่นาและสำคัญคือเรียนเก่ง จบนิติมกรุงเทพ
ค่ะ อย่าไปตายผู้หญิงอย่างเราเนี่ยหาได้ใหม่แต่ผู้ชายแบบนี้เราบอกก่อนว่าเก้าปีถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับไม่อยากแต่งงานนะปล่อยเขาไปเลยเพราะว่าเก้าปียังไม่แน่ใจไม่มั่นใจจะไปเอากี่ปีคะ
อืม จริง
จะครบสี่สิบปีค่อยแต่งเหรอ
ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เอางี้ไอ้จบเนี่ยมันจบอยู่ละ
เออ ค่ะ
แต่อยากให้ออกมาพูดด้วยตัวเอง
มาเคลียร์เงินด้วย
เพราะตอนขอเราคบก็เป็นคนขอเราคบเป็นแฟนกัน
อ่า
ถ้าพอทำไมจบถึงให้คนที่บ้านให้พี่ให้อะไรมามาพูดว่าจบ
ไม่ไม่แมนนะ
เออ
ทำไมเวลาเลิกไม่แมนเลยไม่มาบอกด้วยตัวเอง
ซึ่งฝ่ายเจ้าบ่าวเขาบอกว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยดูแลผู้หญิงอย่างดี
ค่ะ
ทำให้ทุกอย่างพยายามแก้แก้ไขปรับปรับตัวเองให้อีกฝ่ายพอใจจนรู้สึกไม่เป็นตัวเอง
ถ้ารู้สึกแบบนั้นต้องบอกเขาอย่ามาแบบ เราว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันโหดร้ายกว่าการปรับตัวอีกนะ
อ่ะ
เออ
แล้วเขาบอกว่าที่หายไปสามวันน่ะก็คือไปนอนไปไปริมหาด
นอนให้คลื่นซัดอยากให้
แล้วคลื่นก็ซัดไปหน้าวัด
เออ
อืมก็เลยไปอยู่วัด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
งงเหมือนกัน
คลื่นซัดแล้วคลื่นก็ซัดเป็น
ไปหน้าวัด
ละครมากอ่ะ
ก็เลยไปนอนวัดอยู่สามวัน
ผู้ชายผู้ชายน่าจะติดละครนะ
คือคือ
อ่ะ
คนรักกันไม่ทำอย่างนี้
เผ็ดมันส์บันเทิง